วันนี้คนชอบหวย Channel นะครับ นำเสนอนะครับ วันนี้มานำเสนอนะครับ คนชอบหวย Channel นำเสนอ น่องลายลวกจิ้มนะครับ จิ้มจุ่มน่องลายนะครับ ของเราก็มี เนื้อนะครับ เมนูที่ร้านมีเนื้อมีหมู มีไก่มีเป็ดนะครับ ท่านที่ชอบเนื้อก็ ก้อยนะครับก้อยขมๆนะครับ ของเราใช้ดีแท้นะครับ ไม่มีดีเทียมนะครับดีแท้ล้วนๆนะครับ ไม่มีผสมนะครับ จิ้มจุ่มน่องลายนะครับขาลายก็มีนะครับเพื่อนๆครับ วันนี้ไม่ได้มาลงหวยนะครับลง เอ่อ ขาลายนะครับให้ดูนะครับเรียกน้ำย่อยนะครับเรียกน้ำลายนะครับ ท่านใดที่อยากมาอุดหนุนก็เชิญได้นะครับเชิญมาอุดหนุนได้นะครับ เอฟ ซี แฟนหวยนะครับแฟนลาบนะครับ ช่วงนี้มีโควิดนะครับ นั่งทานได้ถึงสามทุ่มนะครับ หลังจากสามทุ่มขึ้นไปก็ใส่ถุงได้นะครับ ขอเชิญนะครับเพื่อนๆ เอฟ ซี นะครับ มาอุดหนุนได้นะครับวันนี้สวัสดีครับ